สวัสดีจ้าพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้สินึ่งพี่น้องจ้า สินึ่งเด้อ นึ่งแล้วก็เอาเกลือมาซาวโรยแล้วพี่น้องเอาอันล้างน้ำแป้งขาวสะอาดดีดีพี่น้องเห็ดขาวงาม อันเอาเกลือใส่เอารสดีใส่แล้วพี่น้องจ้าบัดนี้ก็ใส่อันผักกระแยงพร้อมพี่น้องนึ่งให้เพิ่นหอมๆใส่ผักกระแยงพร้อมเนาะ บัดนี้นี่ก็สิเอาผักแมงลักมาใส่ ผักแมงลัก <laughs> ผักอีตู่บ้านข่อยละจ้าพี่น้องจ้าบ้านข่อยเอิ้นผักอีตู่ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นผักแมงลักบัดนี้เอามาใส่ นี่ วิธีข่อยห่อผักแมงลักไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องกินอันละเที่ย นี่คันเฮาใส่ไว้มันก็เป็นจั่งซี้พี่น้องนี่ มันก็เป็นจั่งซี้นี่ นี่แหละผักแมงลักข่อยเอามาใส่นึ่งเห็ดจ้าพี่น้องนั่นมันก็ได้รสชาติกลิ่นผักแมงลักอยู่เด้จ้าเนี่ย หอมๆข่อยก็สิเอามาใส่ตัว เดี๋ยวจะเอาปกทั้งเทิงดอก สิเอาอันเห็ดตักเห็ดใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาหยับเข้ามาเบิ่งนำกันจ้า นี่ล่ะ สิตักเห็ดเข้าลงใส่ซึ่ง นึ่งเห็ดพี่น้องจ้า นึ่งเห็ด นึ่งเห็ดนำกันเด้อ อุ้ยหอมพี่น้อง หอมเทิงกลิ่นเห็ด หอมเทิงผักอันกระแยง อันนี้เห็ดน้ำเห็ดของเพิ่น บัดนี้เฮาก็เอาผักแมงลักมาปลูกข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ผักแมงลักมาปลูกทางเทิง จ้าพี่น้องจ้า นึ่งเห็ดจ้า บ่ นึ่งเห็ดนางรมจ้าพี่น้อง นึ่งเห็ดนางรม เอาถ่ากินนำกันเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสุกแล้วจะไปฝากพี่น้องเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่มารับชมจ้า